สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวของเราที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะใบเขียวใบงามมากเลยนะคะ วันนี้นะคะยายปางก็จะพาไปดูปุ๋ยของเรานะคะที่ยายปานใช้บำรุงเนี่ยค่ะสูตรง่ายๆเลยแล้วก็หาได้ง่ายๆด้วยค่ะเราจะไปดูกันเลยส่วนปุ๋ยที่ยายปานจะเอามารดกับพืชผักสวนครัวของเราวันนี้นะคะก็เป็นน้ำซาวข้าวนะคะในน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะก็จะมีสารอาหารมากมายเลย น้ำซาวข้าวนะคะก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะเราจะเอาไปทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะหรือเราจะใช้รดแบบเราไม่ต้องหมักแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะอย่าทิ้งนะคะให้เก็บไว้เลยนะคะมีประโยชน์ต่อพืชผักของเรานะคะทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดีลำต้นแข็งแรงพืชผักของเราก็ใบเขียวใบงามด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะทำให้ดินเนี่ยค่ะร่วนซุยถ้าเกิดเราใช้รดประจำ และรากพืชก็หาอาหารได้ดีอีกด้วยนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวที่ยายปานเอามาใช้วันนี้นะคะก็ประมาณ1ลิตรค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมีมากกว่านี้ก็ใช้ได้นะคะ ยายปางก็เตรียมน้ำไว้นะคะ10ลิตรค่ะเราก็เทน้ำซาวข้าวลงไปเลยนะคะมีมากมีน้อยใช้ได้เลยนะคะน้ำซาวข้าวจะเป็น1ลิตร2ลิตรก็เอาใส่ลงไปเลยนะคะเราก็เก็บของเราไว้เนาะ เนี่ยค่ะเอาเทใส่ลงไปเลย แบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ น้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะคะมีประโยชน์มากมายเลย เราก็เอาไปรดกับพืชผักของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะใช้รดได้หมดเลยเนาะ เนี่ยค่ะบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะบำรุงง่ายๆเลย ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะถ้าเกิดใครมีก็ใช้รดได้ทุกวันค่ะถ้าเกิดเรามีน้อยเนาะก็ใช้รด 2-3 วันครั้งนะคะ เร่งเขียวเร่งงามนะคะเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะใช้รดได้เลยค่ะ ดูผักชีนะคะที่ยายปานหว่านไว้นะคะ ถ้าเกิดน้ำซาวข้าวเรามีน้อยนะคะ ให้ใช้น้ำลด แปลงผักของเราก่อนเนาะแล้วก็ หรือใครปลูกอยู่ในกระถางก็ใช้น้ำลดให้ชุ่มก่อนนะคะเราถึงค่อยใช้น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ลดลงไปเนาะเพราะว่าน้ำซาวข้าวเรามีน้อยนะคะเราก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ น้ำลดให้ชุ่มแล้วเราก็ใช้ น้ำซาวข้าวของเราเนี่ยค่ะลดได้เลย รากพืชจะได้ดูดซึมสารอาหารได้ดี และก็จะไปเลี้ยงลำต้นนะคะให้ลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบงาม ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะ ผักกินใบนะคะผักกาดนะคะก็โตแล้วเนาะ ยายปังก็จะใช้รดเลยบำนะคะ เห็นไหมคะงามเลย ผักของเราเนี่ยค่ะใบจะกรอบมากเลยนะคะถ้าเกิดเราใช้รดบ่อยๆนะคะน้ำซาวข้าว มีประโยชน์นะคะอย่าทิ้งค่ะ รดได้กับพืชผักทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้นะคะใช้รดได้เลยค่ะ มาดูดอกไม้นะคะที่ยายปานปลูกไว้นะคะโอ้โหบานสะพรั่งสวยงามมากๆเลยนะคะใช้รดได้ไหมใช้รดได้ค่ะแต่ยายปานก็จะใช้รดที่โคนเขาเลยเนาะ นี่ค่ะ ใช้รดที่กระถางนะคะกระถางต้นไม้ของเรา อย่าไปรดที่ดอกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นบอนสีนะคะที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เราก็ใช้รดได้นะคะ ยายปังก็จะใช้รดเลยบำรุงให้ลำต้นนะคะแข็งแรงนะคะ มาดูผักแพรวที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะยายปานก็จะใช้รดประจำเนาะผักแพรวเนี่ยค่ะ ส่วนผักแพรวของยายปานก็ใบเขียวใบงามนะคะแตกยอดให้ยายปานเก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ ยอดได้ดีใบใหญ่ใบเขียวใบงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวชนิดอื่นนะคะเนี่ยค่ะพริกเนี่ยค่ะที่ยายปานใช้รดประจำมาดูต้นพริกที่ยายปานทำคลิปไปคราวที่แล้วนะคะยายปานก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะที่ยายปานใส่ปุ๋ยไป ส่วนปุ๋ยที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและฮอร์โมนไข่นะคะ ยอดได้ดีแล้วใบเขียวใบงามได้อย่างดีเลยค่ะ นะคะที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะมาอัปเดตให้ดูเนาะเนี่ยค่ะแตกยอดได้ดีมากเลย ใบเขียวใบงามนะคะที่บำรุงต้นโทรมๆเนาะได้ค่ะถ้าเกิดเรามีปุ๋ยน้อยนะคะให้ใช้น้ำลดให้ดินให้ชุ่มก่อนนะคะ เราก็ใช้น้ำซาวข้าวของเราลดไปเลย เนี่ยค่ะใช้ลด ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะที่เราใช้ลดเนี่ยค่ะจะลดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวของเรานะคะถ้าเกิดเรามีนะคะเราอย่าทิ้งนะคะเราเอามาใช้ลดกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลยทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบงามนะคะเพราะว่าในน้ำซาวข้าวเขาจะมีสารอาหารมากมายเลยค่ะ ส่วนมากนะคะที่ปานใช้รดเนี่ยค่ะก็ จะเป็นน้ำซาวข้าว พืชผักก็เขียวงามดีนะคะถ้าท่านผู้ชมมีน้ำซาวข้าวก็ลองไปใช้รดกับพืชผักดูนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ